หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคลครับนะฮะแล้วก็คุณเมธานีนะฮะรวมถึงคุณสุญญาของเราด้วยครับผมขอเชิญด้านหน้านิดนึงครับผม ขอเชิญครับ ครับเราก็ได้เปิดไฟแล้วนะครับนะนี่คือเป็นไฟที่โครงการของเรา Kennedy Terrace นะครับขอเสียงตบมือให้กับพวกเรานิดนึงครับพวกเราเลยครับตบมือให้กันเองนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ร้านฮอปที่นั่งอยู่ก็สามารถมาชิมนะฮะ mulled wine ได้นะครับซึ่งเราจะทำทุกๆปี ไม่ไปไหนถ่ายรูปนักร้องประสานเสียงของเราซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนเหมือนกันนะครับ
ปีนี้ก็ขอให้ชาวเชียงใหม่มีแต่ความสุขนะครับสิ่งใดที่เคยผ่านมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ดีก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดีขึ้นนะครับทำกิจการการค้าอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองปีใหม่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ครับขอให้ทุกอย่างดีขึ้น ทั้งชาวเชียงใหม่และประเทศไทยของเราครับขอบคุณครับ
พี่โน่มีแผนจะไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนคะปีนี้อะค่ะ
ปีนี้เขาดาวไม่อยู่ที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าปีนี้ถือ เตรียมเอาไว้พอดีเป็นพราหมณ์ถือพจน์ วันที่27ถึงวันที่10ก็เลย ไปไหนไม่ได้ครับอยู่กรุงเทพปีใหม่นี้ก็เลยไม่ต้องฉลองกันนะครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉลองหลังปีใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ